สุดาฟาร์มเป็นไอดอลของเกษตรกรรุ่นใหม่ น้ำเข้าก็มีน้ำออกก็ได้ ขอขอบคุณสุดาฟาร์มที่เป็นแบบอย่างให้เกษตรกรคนรุ่นใหม่ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ช่อง YouTube สุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับทำให้ดีที่สุดนะครับในชีวิต แต่ไม่เคยถึงสองตันเลยนะครับพี่น้อง แต่สิ่งที่ผมได้ มากกว่าข้าว สองตันอีกนะครับพี่น้อง ก็ก่อนอื่นก็จะนำเสนอให้พี่น้องได้รู้นะครับก็เป็นที่นาของสุดาฟาร์มนะครับที่เราทำมา สามปีแล้วนะครับตรงนี้ในจุดนี้ซึ่ง ได้ใช้วัสดุ มากที่สุดนะครับ ใช้วัสดุจนข้าวแต่ละปีแทบจะเน่าเลยนะครับพี่น้องแต่ผมก็แก้ไขโดยใช้น้ำหมักชีวภาพ มาช่วยนะครับข้าวก็เลยยืนอยู่ได้และต้นข้าวแข็งแรง นะครับเดี๋ยวพี่น้องไปดูด้วยกันว่า ในนาแปลงนี้นะครับ ผมได้มากกว่าข้าวสองตันอีกว่าได้อะไรนะครับแต่ก่อนอื่นมาดูรายละเอียดเรื่อง ที่นาก่อนนะครับพี่น้อง นะครับเพราะว่าตั้งแต่ทำนามาไม่เคยได้ถึงสองตันเลยนะครับก็เลยอยากจะ นำเสนอให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบว่าเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูและมาชมด้วยกันนะครับ นะครับพี่น้อง ที่พี่น้องเห็นข้าวอยู่ในขณะนี้แหละครับก็เป็นข้าวพันธุ์กขหนึ่งศูนย์ห้านะครับซึ่งผมทำ จุดประสงค์เพื่ออยากจะได้ข้าวอินทรีย์ไว้ทานเองนะครับ นี่พี่น้องนะครับ ก็ การที่ฟันเอาไว้ว่าจะเอาปริมาณเยอะๆในการทำนา นะครับ ก็โดยเฉลี่ยแล้ว ตั้งแต่ทำมานะครับ ไม่เคยได้ถึงสองตันเลยนะครับ แต่สิ่งที่ได้นะครับพี่น้อง คือคุณภาพของดิน คุณภาพของดินนี่มาตรฐานจริงๆนะครับพี่น้อง ทำแทบไม่ต้องใส่ปุ๋ย นะครับ เลยนำเสนอให้พี่น้องได้ รับรู้นะครับ โดยเฉพาะพี่น้องที่ติดตามพี่น้องที่อยากจะ ทำนาในแปลงเล็กๆนะครับ นี่นะครับเขา เขาจะเริ่มเริ่มเน่าลักษณะนี้นะครับหากว่า ใช้วัสดุมากๆ คือข้าวสวยเกินไปนะครับข้าวสวยเกินไปก็เน่าตาย สรุปง่ายๆตามภาษาบ้านๆนะครับ ผมได้จริงๆนะครับได้ดินดินนี่สวยมาก นี่ข้าวเขาเริ่มอุ้มท้องแล้วนะครับพี่น้องเพราะว่าเป็นข้าวเบาข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้า อันนี้ ก็เป็นข้าวนาปีนะครับแต่เรา เอาข้าวอายุน้อยมาทำอายุสั้นมาทำเนื่องจากว่าเรา อยากจะได้ข้าวไว้ทานเองนะครับ นี่แหละครับพี่น้องบางท่านคิดว่าหนึ่งไร่จะได้หกตันหนึ่งไร่ได้เจ็ดตันหนึ่งไร่ได้แปดตัน นะครับเป็นไปไม่ได้นะครับ บางคนก็บอกว่าให้ใช้วัสดุมากๆจะได้ผลผลิตเยอะ ก็เป็นไปไม่ได้ครับ มันเกินความจำเป็นของข้าว หากใช้วัสดุใช้อินทรีย์มากๆข้าวก็ล้มแนวโน้มจะตายลักษณะนี้อีกนะครับนี่ แต่ข้าวพันธุ์นี้ที่เขาอยู่ได้นะครับเพราะว่า ผมตัดนะครับใช้วิธีการตัด หาว่าไม่ตัดเข้าไปหมดแล้วนะครับ นอกจากตัดแล้ว ผมก็ใช้วิธีการการเอาน้ำหมักชีวภาพนะครับ ซึ่งเป็นน้ำหมักหน่อกล้วยนะครับ อันนี้ก็น้ำหมักแหนแดง ใส่ผักบุ้งอันนี้ก็น้ำผลไม้ทุกชนิด อันนี้บอระเพ็ดนะครับผมใช้สำหรับในการเลี้ยงวัวเลี้ยงสัตว์นะครับเพื่อให้สัตว์ ได้ทานแล้วแข็งแรงนะครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องดูได้นะครับ ข้าวที่ผมมีความตั้งใจ จะทำให้มันสวยเลิศ นะครับทั้งทำทั้งละเอียดทำทั้งปราณีตนะครับหวังที่จะได้ผลผลิตเยอะๆแต่ดูท่าทีแล้วนะครับ ขอให้ได้ข้าวอินทรีย์กินแล้วครับพอใจแล้วนะครับพี่น้อง นี่แหละครับ พี่น้องดูได้นะครับ ข้างหลังโน้นก็แปลงของสุดาฟาร์มเหมือนกันนะครับสามแปลงอยู่โน้น ซึ่งเราทำทั้งหมดสามแปลง ก็ข้าวเริ่มอุ้มท้องแล้วนะครับพี่น้องก็เลยนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ว่าสิ่งที่เราได้นั้นมันไม่ใช่ปริมาณข้าว สิ่งที่เราได้คือดินนะครับดินเรามีคุณภาพ สูงสุดนะครับคุณภาพ ยอดเยี่ยมเลยนะครับพี่น้องสามารถปลูกพืชผักได้ทุกชนิด นะครับพี่น้องดูได้นะครับ ดินดีดินสวยขนาดไหนนะครับทำนาแล้ว ผลผลิตไม่ถึงสองตัน นะครับ อันนี้ ให้ที่ได้แค่หนึ่งตันก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าสิ่งที่ได้ก็คือดินนะครับ นอกจากดินแล้วสุขภาพของเรา เราได้ทานข้าวอินทรีย์นะครับไม่ต้องซื้อเขา เราได้ข้าวทานที่มีคุณภาพมาตรฐานนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง อาข้าวที่ จุดนี้นะครับเราตัดครั้งหนึ่งแล้วนะครับสาเหตุที่เราตัดเนื่องจากว่าข้าวมันสวยเกินไปเพราะว่าข้าวเราใช้วัสดุใช้อินทรีย์มาก ก็พี่น้องดูได้นะครับ ข้าวสุดาฟาร์มนะครับ ทำให้พี่น้องได้ดูได้ชมกัน นะครับพี่น้อง ก็เป็นข้าวที่เราทำเพื่อไว้ทานเองให้มีคุณภาพ แต่หากว่าอยากจะได้ข้าวที่ดกใช้พันธุ์กขเจ็ดสิบเก้านะครับพี่น้องแต่นี้ผมใช้มะลิกขหนึ่งศูนย์ห้าเนื่องจากว่า เป็นข้าวที่ผมใช้ทานกลิ่นหอม นะครับพี่น้อง หนึ่งศูนย์ห้าหมดทั้งแปลงเลยนะครับสิบกว่าไร่ นะครับพี่น้องคุณภาพ ข้าวดีจริงๆนะครับ ก็มีพี่น้องที่สนใจอยากจะได้ทาน ก็เราจะมีนะครับ มีขาย นะครับถึงฤดูกาลมันนะครับพี่น้อง ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับจากช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ คลิปนี้ ทำนาจะดีแค่ไหนนะครับ ได้ไม่ถึงสองตันแน่นอน แต่สิ่งที่ได้ตามมาคือดิน มีคุณภาพ และ เราปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับได้ทานข้าวอินทรีย์นะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ